สวัสดีครับ ผมตั้งใจที่จะมาพบกับท่านด้วยตัวเองโดยตรง แต่เนื่องจากเวลานะและภารกิจที่อาจจะว่างไม่ตรงกัน จึงต้องใช้ช่องทางนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับที่อยากจะพบกับท่าน ผมมีเรื่องอยู่สามประเด็นหลักๆนะครับ ที่อยากจะมา แจ้งให้ท่านทราบนะครับ ก็คือ หนึ่งนะฮะทำไมผมต้องลงสมัครเป็นประธานสภาคณาจารย์อีกสมัย ขอเรียนตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งนะฮะแทนประธานสภาคนก่อนที่ลาออกไป ทำให้มีเวลาในการปฏิบัติหน้าที่เพียงปีเศษ ซึ่งก็มีงานมีภารกิจต่างๆนะครับที่ ได้ดำเนินการและที่จะต้องดำเนินการต่อไปอีกหลายอย่างนะดังที่ได้เคยนำเสนอให้ทราบ เพราะฉะนั้นผมจึงขอโอกาสที่จะรับใช้ท่านนะครับในตำแหน่งประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการอีกสมัยนะด้วยแนวคิดที่ว่า คืนความสุขสู่บุคลากรเดินหน้ามหาวิทยาลัย ผลงานที่ได้ดำเนินการมานะครับมีอะไรบ้างอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับ วันแรกที่ผมเข้าไป รับตำแหน่งประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการ สิ่งแรกที่ผมทำก็คือการแก้ไขข้อบังคับ ของสภาคณาจารย์และข้าราชการนะเพื่อให้ บุคลากรสายสนับสนุนนะครับทั้งพนักงานในสถาบันอุดมศึกษา พนักงานราชการและลูกจ้างประจำ สามารถเข้ามาใช้สิทธิ์นะครับในการเลือกประธานสภาคณาจารย์ เข้ามาเป็นกรรมการสภาคณาจารย์และข้าราชการนะฮะเพื่อจะเรียกร้องสิทธิและผลประโยชน์ต่างๆ ที่พึงมีพึงได้นะครับ สอง สิ่งที่ผมทำก็คือได้จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของบุคลากร เพื่อนำเสนอต่อมหาวิทยาลัย ซึ่งสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปในสามประเด็นนะครับก็คือเรื่องการต่อสัญญาของพนักงาน นะฮะได้ลดเวลาการต่อสัญญาให้สั้นลงนะฮะจาก สิบสาม ปีเหลือ เจ็ด ปี ประเด็นที่สองก็คือ การปรับฐานเงินเดือนนะครับ นะให้เป็นปีปัจจุบันเหมือนกับราชการและจ่าย หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ด เท่า ประเด็นที่สามก็คือการจ่ายค่าตอบแทนทางวิชาการและวิชาชีพ นะให้เป็นสองเท่าเหมือนกับข้าราชการนะ อีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมได้เริ่มและดำเนินการไปแล้วนะครับก็คือกิจกรรมเชิดชูเกียรติคนดีศรีราชภัฏราชสีมา อันนี้เป็นกิจกรรมที่ ยกย่องนะครับบุคลากรที่ทุ่มเทเสียสละให้กับงานนะครับเป็นแบบอย่างกับบุคลากรท่านอื่นๆนะครับอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของงานที่ได้ดำเนินการไป มีงานอะไรบ้างที่ผมอยากจะทำต่อนะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือเรื่องของผลักดันให้มีการ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรนะฮะสาย สอนสายสนับสนุนได้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ มีสวัสดิการที่ดีนะครับ โดยเฉพาะ เรื่องของค่าตอบแทนนะครับ เรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของ ภาระงานสอนของอาจารย์นะครับ จะต้องผลักดันให้มีการ กำหนดภาระงานให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของอุดมศึกษา นะครับ และก็มีระบบการประเมินที่สอดคล้องโปร่งใสและเป็นธรรม อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่คิดว่าจะเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ก็คือเรื่องของครูโรงเรียนสาธิต นะครับ ผมก็จะผลักดันนะให้ ครูสาธิตนะครับ สามารถที่จะทำผลงานนะครับเป็น ชำนาญการชำนาญการพิเศษและเชี่ยวชาญ แล้วก็มีเงินประจำวิทยาฐานะเหมือนกับครูทั่วไป ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของการปรับปรุง อาคาร นะสถานที่ห้องเรียนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ให้มันมีความสมบูรณ์ทันสมัย เรื่องของที่จอดรถนะฮะต้องจัดหาให้พอเพียงนะครับ แล้วก็เรื่องของ ลานที่จะให้นักศึกษานะครับ สามารถที่จะออกกำลังกาย สามารถที่จะจัดกิจกรรมต่างๆนะ ห้า จะส่งเสริมนะครับให้มีการแสดงออกการมีส่วนร่วมนะของบุคลากรนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบการดำเนินงานนะฮะให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล มีการแก้ไขข้อบังคับนะที่ มันมีปัญหาในทางปฏิบัติ เพื่อให้สามารถที่จะ ดำเนินการได้อย่างชัดเจน และก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะดำเนินการต่อนะครับ ก็คือผมเป็นหนึ่งในคณะ จัดทำข้อเสนอเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการจัดทำเสร็จสิ้นไปแล้ว และเสนอสภามหาวิทยาลัย เสนอคสช.ไปแล้ว นะซึ่งสภามหาวิทยาลัยนะฮะได้มี มตินะฮะเสนอชื่อผมนะฮะเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัย เข้ารับการสรรหาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือสปช.นะครับ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับนะที่ผมได้รับเกียรติอันนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับที่ได้ดำเนินการมาและงานที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ การดำเนินงานต่างๆที่กล่าวมานะครับ ผมคนเดียวคงจะไม่สามารถที่จะทำให้สำเร็จได้ คงต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรทุกท่าน นะร่วมกันขับเคลื่อนนะครับ ทั้งนี้เพื่อที่จะคืนความสุขให้กับบุคลากร ร่วมกันเดินหน้ามหาวิทยาลัยไปกับผม ขอบคุณครับ